สวัสดีครับผมผมซื้อยาสงบ้านครับผมคนดีผมสีมี่ไม่เรืยกเป็ปัดไป็นหนองเลยฟังครับมันเป็นยังสี่ครับลูกสาวผมครับเป็นคนไทยเนี่ยไทยแข็งแต่ละอาทิตย์นึ่งคอยทายเดือนหนึ่งครับบ้านนี้ผมกับุกอ่างเล่นได้สิหา้ายาใส่ลูกสาวผมกินไม่จืดสุดดีเพราะกนันแนะนำให้ผมว่าเอามักไม้ไม่ให้กินเอามากนั่นมากนี่ผมก็ไม่ให้กินแล้วมันยังคือเก่าครับผม วันนี้มีคนมาแนะนำให้ผมว่ามีสิไข่ตัวหนึ่งว่าซื้อว่าไฟตัววียังไฟตัวบียังนอกวันนี้สีขอาอยู่ไฟมานั้งแตวนวนี้ผมก็เลยผมก็เลยไปไป,ไป,ไป,ไปให้เขามาให้มาล่องเมืองครับบานบานให้ลูกสาวผมล่องแล้วทีแรกก็เห็นว่ากห้กินหลายกินล่องเมืองกันไปเห็นผลครับรู้สึกว่าดีคือลูกผมไทยออกง่ายครับจากเคยทอลูกไฮห,ห้องสะวันทางห้องเขาก็ ลูกสาวเจ้าเปิญยังเขาก็มาถามเมด่อของสู้ของก็มาถามว่าเปิญยังลูกสาวยื้อใครเที่ยวมันทายบ่กุมว่าสินะผมก็เมื่อปัญญากันแต่ละเชือดเนี่ยครับ่มซื้อซัำผมไปซื้อที่สวนให้ลูกเนี่ยผมเช็ดตะบาร์ดที่สวนตูดดิ้หน่อยครับมาม่าเป็นเทือกระม์ว่าจะว่าเป็นกรรมครับชอบดินถุงมาม่าไว้เพื่อมันงนะครับสวนแล้วสวนอีกสวนแล้วสวนอีกมันจนย่านที่สวนตูดดิ้หน่อยครับจะกุงสีจังใด ก็เลยได้ตัวนี้แหละครับว่าครับเพลินไฟตัววีครับผมก็เลยคลามใจครับลูกสาวผมเนี่ยกินแล้วเห็นผลเห็นดีตัวนี้คืออีอย่างครับคือดีทองล่ำไสครับล่างลํำไสเท่าคนเท่าครับสามารถเนี่ยครับทายของของเสียแล้วกับพวกขราบนำนำมันที่เนื้อซัดเนื้อยังเข้ากินทุกมือหรือวป่านะครับตัวนี้ดีเลยครับผมอยากแนะำนํายหมไม่นองผูจักเลยฟังเลยกับยิ่งกันว่าเนี่ยมันดีเลยครับผมค่อยพอตัวนี้ครับผมอยากแนะนํำใหม่เลยครับว่า กลั่นตีเลยดีอีรีของไฟตัวบีของซักเซฟตค,ครับผมครับ,รบที่น้อนใจอยากล่องตัวเองผมอยากให้ล่องบึงใ้ตัวเองล่องตัวเองว่ามันดีำนำใจมันดีดีพอว่า,วามันตัวว่าล่วเมืองครับขัาสนใจครับที่ต้อได้ครับตามเบอร์ท่วของรางได้ครับ